ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะเชี่ยวชาญ ผู้รับการประเมิน นางสาวยาสุมิน นนทมาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงมะไฟสามัคคีราษฎร์อุทิศ และรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงขวาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ข้อมูลการศึกษา ปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยอีสาน ปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์สถาบันราชภัฏอุดรธานี โรงเรียนบ้านดงมะไฟสามัคคีราษฎร์อุทิศ ข้าราชการ สิบสี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน นักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน โรงเรียนบ้านด้งขวาง ข้าราชการ สี่ คน ข้าราชการช่วยราชการ หนึ่ง คน นักเรียน สี่สิบสาม คน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น พัฒนาครูให้มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และกำหนดให้ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษาได้แก่ ด้านงานวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน พัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหารและนำผลไปปรับปรุง ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนางานตามที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีวิธีการดำเนินการที่ถูกต้องครบถ้วน เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในข้อตกลง และสะท้อนให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวังตามตำแหน่งและวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ มีผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครู และสถานศึกษาเป็นไปตามที่คาดหวัง บรรลุเป้าหมายเชิงปริมาณได้ครบถ้วนตามข้อตกลง และมีความถูกต้องเชื่อถือได้ และบรรลุเป้าหมายเชิงคุณภาพได้ครบถ้วนถูกต้องเชื่อถือได้ และปรากฏผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาได้ตามข้อตกลง ซึ่งประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาคือ รูปแบบการบริหารสถานศึกษาสีขาวสู่โรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนของโรงเรียนบ้านดงมะไฟสามัคคีราษฎร์อุทิศ นวัตกรรม แอล เอ็น เอ็ม ที เอส เอส แอล สี่ การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา มีปริมาณงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาหลากหลายนโยบาย และได้ดำเนินการตามจุดเน้น ประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่องที่หนึ่ง การพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษาที่มีประสิทธิผล เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนโดยประยุกต์ใช้แนวคิดเชิงระบบ โรงเรียนบ้านดงมะไฟสามัคคีราษฎร์อุทิศ ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชรปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านดงมะไฟสามัคคีราษฎร์อุทิศ ประเด็นท้าทายทั้งสามเรื่องได้ดำเนินการไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนี้
ผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูได้นำบางส่วนของนวัตกรรมนี้ไปใช้เป็นผลงานของการแข่งขันเพื่อรับรางวัลต่างๆ รวมทั้งได้นำไปจัดนิทรรศการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการตามวาระและโอกาส มีผลงานเชิงประจักษ์อาทิเช่น ผลงานของผู้บริหาร รางวัลครุสดุดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกระทรวงศึกษาธิการ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อนุมัติโดยกคศ รางวัลพระพฤหัสบดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกระทรวงศึกษาธิการและสกสค ผลงานของครูผู้สอน รางวัลครุสดุดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณครูดีไม่มีอบายมุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกระทรวงศึกษาธิการ โอเบกอวอร์ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานของนักเรียน รางวัลโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ คะแนน โอเน็ต เอ็น ที อาร์ ที สูงกว่าค่าเฉลี่ยประเทศ สี่ ปีซ้อน ขอบคุณค่ะ